มันดูน้ำลายนะ
คือมันน่ากินมาก ชอบความจุยซี่ของเนื้อมากเลยอ่ะ
ข้าวหมูทอดที่แบบเป็นหมูใหญ่
อร่อยมาก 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 ก็คือเครปเย็น ใน number one นะสวัสดีครับทุกคนพวกเรา WanderlustMD นะครับ
ๆอามครับ
ครับโอลาโอนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่
และ ห้าแยกชิบูย่า
อ่าโตเกียวนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่า
ตะลุยกินกันดีกว่า
อ่า กินกันแบบสั้นๆสองวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอะไรกันบ้างนะครับเนาะ
โอเค
โอเค ไปกันเราเริ่มต้นวันด้วยอะไรเบาๆก่อนด้วยการไป
นี่คือร้านที่แบบไม่ได้วางแผนไว้แต่ว่ามันดูดีเนาะ
อ่า
ร้านชื่อว่า Scramble Scramble แปลว่าอะไรอ่ะ
Scramble Coffee and Bar
ก็คือเป็นร้านที่ขายไข่คนหรือเปล่าตื่นเต้นจังเลยไปดูกัน
นั่นสิ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในร้าน
Scramble เราสั่งกาแฟร้อนที่เป็นแบบเป็น store brand ของเขาอะมาชิมชิมดู
ราคาถือว่าโอเคอยู่เนาะ
อืมแม้เขาจะแบบเข้มๆนิดนึงแบบคั่วเข้มเป็นแบบแบบ choco choco อะไรนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าชงเป็นกาแฟนมแล้วจะอร่อยโอเค
ในส่วนของของเราก็คือจะเป็นสายช็อกโกแลตตลอดไปไอซ์ช็อกโกแลตธรรมดาทั่วๆไป คือร้านเนี้ยมันโดดเด่นมาก เพราะว่ามันอยู่ตรงแบบแทบจะใกล้ๆกับตัวห้าแยกชิบูย่าเลยอะ
ถ้ามาห้าแยกชิบูย่าคือมองเห็นชัวร์ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่อร่อยข้อจำกัดคือไม่มี take away ต้องซื้อกินที่ร้านเท่านั้นจิบๆแล้วก็ take time ที่นี่นิดหนึ่งร้านสีสวยเนาะตามรูปที่เห็นเลยอะเป็นสีฟ้าๆนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นร้านที่ถ้าใครมาถึงแล้วถึงเวลาที่ต้องเติมกาแฟ
ชมห้าแยกชิบูย่า
อืมนั่งชมห้าแยกได้บรรยากาศในห้องอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ถือว่าดี
เป็นร้านที่โอเคหนึ่งร้านหนึ่งเลยเนาะ
ให้สี่ดาว
ข้าวเที่ยงในวันนี้
มากินร้าน
Hikiniku
To Come
สาขาชิบูย่า
ที่เพิ่งมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์ไงแต่ว่าดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าทางเข้าหายากมากหมูเวอร์ไปแบบเดี๋ยวให้ดูป้ายดูป้ายสิ ตามป้ายนี้มาจ้ะโอเค
<laughs> ร้านอยู่ชั้นสองทุกคนแล้วก็อยู่ในหลืบๆหน่อยนะไปดูกัน
เดี๋ยว ไปดูกัน
ทุกคนคือบรรยากาศในร้านอ่ะหันหน้าเข้าหาครัวเขานั่นแหละแล้วเป็นแบบวงรีอ่ะแล้วคือเราก็เห็นบรรยากาศในการทำอาหารของเขาแบบว่าสดๆไปเลยอ่ะซึ่งมันแบบ
มันดูน้ำลายนะคือหิวมา
จริง คือมันน่ากินมากแล้วเขาก็แบบ energy ดีมากเลย
อยากหยิบมาแทน แต่เขายังไม่ให้เรากินเราต้องอดทนรอ
หอมมากหอมมาก presentation ดีอ่ะแค่ presentation ก็คือได้คะแนนแบบไปหลายส่วนแล้วอ่ะ
มันเหมือน stage แบบทำอาหาร
เย้เราได้ก้อนแรกของเรามาแล้วเรียกว่าก้อนได้ปะได้แหละ
ใช่จับได้กับซุปมิโซะเดี๋ยวจะชิมซุป
คือตอนนี้เราได้ข้าวหนึ่งอันได้ซุปแล้วก็ได้ไข่อะไรแล้วก็ได้เนื้อมาแล้ว
เขาบอกว่า ใช่เขาบอก step แรกให้เรากินแบบ original taste ของเรา
เขาใช้กลัวคีบหล่นอ่ะ
เขาบอกว่าเทกับ big bite of it ร้อนไหม
คือเขามีคำแนะนำให้เรากินแล้วเขาบอกว่าคำแรกน่ะให้กินให้คำใหญ่ที่สุดเลย ตั้งแต่ที่มันแบบสัมผัสกับริมฝีปากเราเราจะได้ enjoy the burst of juices and flavors อย่างเงี้ยแล้วก็จะได้กลิ่นหอมของถ่านที่ย่างด้วยหนึ่งสองสาม
อืมไม่ร้อนมาก
อร่อยอืมอร่อยอ่ะ
แล้วก็บอกว่า
อร่อย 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 ส่วนตัวชอบ อันนี้มันนุ่ม หอม ของความถ่านนะ
แต่เอาจริง
ของความย่างอ่ะ
ฉันไม่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยนะ มากๆมาก่อนเลย
ดีมากเลยอ่ะ
Homemade ponzu sauce.
คอนสึ
Uh, it's made uh, with hamburger.
โอเค
โอเค โอเค
thank you
I can have more right
อันนี้ชามที่สองเขาจะให้อะไร
หัวไชเท้า
หัวไชเท้ามากับพอนสึที่เป็นพอนสึ homemade ของเขา ให้กินด้วยกันเนื้อโอ้ยชอบความจุยซี่ของเนื้อมากเลยอ่ะ จุยส์มากเลยอ่ะ
เอาอันนี้ใส่ลงไป ฉันจะราดแล้วนะ
โอ้ งั้นลองกินกันดูนะเฮ้ยมันจุยส์มาก มันจุยส์มาก มันจุยส์มาก อุ้ยมันเปลี่ยนอารมณ์เลยอ่ะ เป็นความละมุนของแบบเนื้อนุ่มๆ กับรสชาติของพอนสึที่แบบ ค่อนข้างละมุนมากเลยอ่ะ แล้วหัวไชเท้าทำให้มันไม่เลี่ยนอ่ะ
เปรี้ยวๆแต่รสเลี่ยน
ตัดรสดีอ่ะ
แต่โดยรวมคือยังอร่อยอยู่
Presentation ให้เต็มสิบ
ได้อะไรเติมข้าวไปแล้วจ้ะคนละถ้วย
ชิ้นที่สาม
เขาบอกเขาชอบปอกกันแค่ไข่แดง
เขาบอกว่าชิ้นที่สามให้กินกับไข่ลวกคุณอากำลังโชว์ฝีมือในการแยกไข่แดงจ้ะ ใส่ soy sauce to the beat นั่นเองนะ
กินกับไข่แดงกัน
ดีอ่ะ
ถ้าไข่แดงกินกับอะไรก็อร่อยมันเยอะมาก
อยากลองกินซอสเนี้ย
คือเขาขายเขาบอกว่าเขา recommend ก็เลยสั่งมา
ซอสไดโนมอนก็อร่อยอีกแบบเนี้ย
ฉันขอลองแบบ garlic flake แต่ว่ากระเทียมเจียว
โอ้โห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  อืมมันนัวมันนัวโอ้ยดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
คือเหมือนชิ้นตัวให้กินกับซอสอ่ะคือเขาสมัยอ่ะกินเลยกินเลย
จริง
ไปกินกับกระเทียมเจียวแล้วอร่อยฉันให้คะแนนเต็มเลยนะร้านนี้ไม่หักเลย
ให้เต็มเลยที่ญี่ปุ่นแบบว่าถ้าเรา reserve มาก็ไม่ต้องรอคิวเนาะสำหรับเรานะเราชอบมาก
คือดีอ่ะคือเนื้อเขาเสิร์ฟมาสามชิ้นนะคือแต่ละชิ้นมันก็จะมีการกินที่แบบว่าคือเราไม่ต้องงงว่าเราโกกินไม่ถูกเขาบอกเลยว่ากินยังไงแต่จริงอ่ะอยากกินอีกคือเนื้อมันเนื้อมันหอมเนื้อแบบ
อ่า อย่างแรกเลยเป็นจุยส์เนาะแล้วก็มีกลิ่นหอมของแบบการย่างเตาถ่าน
เออ ใช่ ใช่กินกับ radish กับกับพอนสึซอสก็อร่อย
คือกินคำแรกที่เป็นแบบให้กิน plain ๆไม่ต้องใส่อะไรเลยอย่างกับข้าวอ่ะ
เหมือนมันแบบ เหมือนมันละลายไปเลย
คือแบบ โอ้ว้าว
เอาชิ้นที่สองที่แบบเป็นพอนสึ
อ๋อก็เป็นเป็นพอนสึกับเป็น
กับ radish หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
ขูดอืม
อันนี้ก็จะเริ่มแบบตัดเลี่ยนทำให้นุ่มละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาจบด้วยอันสุดท้ายที่ให้ใส่ไข่แดงใส่
อืม ถ้า
soy sauce
ใช่
ซอสที่ซื้อมาเพิ่มอ่ะ home homemade sauce อร่อยอยู่นะจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยแล้วมันอร่อยมันเข้ากับเนื้อมันตัดความเลี่ยนจากการกินซอสอื่นๆได้เลยทุกคนมันดีมากเลยอะสำหรับเราไม่รู้ว่าที่ไทยรสชาติเหมือนกันไหมยังไม่ได้ไปลอง
แนะนำว่าต้องกินกับข้าวเยอะๆแล้วก็อีกอันนึงที่ฉันขอ recommend คือกระเทียมเจียว <laughs> อร่อยเฉย
มันทำให้การกินสนุกขึ้นอ่ะฉันยอมรับว่าเขาจัด
เป็นแบบ
presentation ให้ดีทำให้เรารู้สึกสนุกสนุกกับการกิน
คนไทยแท้ เหมือนแบบเป็น arena เป็น stage แล้วฉันให้ห้าดาวไปเลยจุกๆจองมานะจองก็คือกดกดใน Google Map อะแล้วก็มันจะขึ้นแบบ table check อะคือกดในเว็บ table check ได้เลยไม่มีปัญหาอะไร
ไปนะแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าตอนเย็นกินอะไรกันต่อ ไว้กินขนมหวานกันก็คือ
เครปเย็นร้านซานต้าโมนิก้าตรงฮาราจูกุนะครับ อยู่ปากซอยทาเคชิตะ Street ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีฮาราจูกุ ชิมกัน random นะ
อันนี้เป็นเครปเย็นรส
สตรอเบอรี่ชีสเค้กก็จะมีสตรอเบอรี่และชีสเค้ก
อืมอร่อยดิ
สดชื่นดิมาฮาราจูกุหลายรอบมากไม่เคยกินเลยสักครั้ง
แต่คนเยอะอยู่นะทุกคน
อืม
แต่ก็ได้เร็วอยู่เนาะ อร่อยดีเติมพลังเย็นๆ
อืม
เอาพิสตาชิโอหนึ่งโกโก้หนึ่งคัสตาร์ดหนึ่งใช่ไหมที่เหลือเอาอีกปะ คือทางร้านไม่มีคนเลยอ่ะ
โอเค ตอนนี้เรามากินกันที่ร้านที่ชื่อว่า nihonbashihajime ทงคัตสึเป็นร้านทงคัตสึเนาะที่แบบคือมันจะมีสองสาขาตรงนี้ ร้านหนึงก็คือแบบต้อง walk in เท่านั้นแต่ร้านหนึ่งก็คือจองได้อะไรเงี้ย คือถ้าจองตอนเย็นนะมันจะเป็นคอร์สเมนูเนาะเราก็เลยสั่งแบบสองเซตกับสามเซตมาลองดู คือเมนูที่ดังของเขาคือแบบเป็นข้าวหมูทอดที่แบบเป็นหมูใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆบนข้าวอะไรเงี้ยถ้าใครเคยเห็นแต่เรามาดูก่อนเป็นยังไงนะ
เริ่มต้นที่ starter กันเนาะ
แครกเกอร์ที่บอกกันว่ามันฝรั่งบดบดไปอะไรชิม ในพริกไทยแดงๆอร่อยดี โอ้ very large
ซึ่งอันนี้ก็คือเนื้ออะไรสักอย่างความเนื้อแบบเนื้อฉ่ำเนื้อเนื้อใส่ชมเนื้อชุ่มฉ่ำ
ดูเครื่องสีดูเครื่องสี
อร่อยเนื้อค่อนข้างแบบว่าเคี้ยวง่าย
เนื้ออร่อยมากคือมันนุ่มมันไม่มันไม่เละเลยอะ
มันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากทุกคนกุ้งกุ้งที่มีแบบหมูห่อคือเป็นกุ้งที่แบบ อืม
อืม คือดีอ่ะชอบประเด็นราคามันดีด้วยอ่ะแค่ละสี่พันสี่ร้อยเยนอ่ะ
เมื่อเราดูจานถัดไปกันครับทุกคนเป็น
เนื้อทอด
เนื้อบดทอดอ่ะ อืมอร่อย อร่อยเลยอร่อยอ่ะมีความเข้มข้นถึงเนื้อกว่าถึงเนื้อ
มันเหมือนเป็นเนื้อที่ปรุงรสมาแล้ว
คนละแบบกันอ่ะวันนี้อร่อยมาก
ต่อไปเป็นทอดอีกแล้ว
คนความฉ่ำของเนื้อก็คือแบบฉ่ำแบบฉ่ำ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 
ขนาดแรกนะ
อันนี้หนึ่งสองสาม อืม อร่อยอ่ะเป็นทงคัตสึที่อร่อยมาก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 ดีดีดี เรามาถึงจานปิดกันแล้วซึ่งเราสั่งมาสองอย่างก็คือ
ข้าวแกงกะหรี่ ข้าวคัตสึด้งก็คือข้าวหน้าหมูทอดราดไข่มาชิมกัน
เป็นการปิดที่หนักที่หนักอยู่นะ มีกลิ่นเครื่องเทศชัดอยู่แล้วนะเข้มข้นออกเผ็ดๆนิดนึงด้วย
ของฉันไข่นุ่มเราไม่จัดเกินไปชิมไหมนุ่มเนาะนัว
ไม่ได้ ละมุนมาก
ฉันให้เต็มอีกละ
ดีมากดีอีกแล้วว่ะเครดิต
หมายถึงว่า experience ค่อนข้างดีอ่ะอาหารเสิร์ฟมาแบบเป็น step step แล้วก็
Presentation ดีอีกแล้วตัวเชฟเขามาค่อยๆเล่าให้เราบอกให้เราฟังทีละอย่างทีละอย่างเลยอะ
เขา ใช่ แล้วเขา kind เขา nice เขาแบบไม่ได้invade เยอะจนเกินไปแล้วก็แบบมันไม่ได้มากไม่ได้น้อยมันพอดีพอดีมันทำให้กินแล้ว joy อ่ะพนักงานเสิร์ฟก็น่ารักแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจคือราคาราคาดีมากไป search ราคาในเว็บเอานะแต่ว่าราคาดีเหลือเกิน
จบวันได้ดีมากเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ห้องกันนะเพราะเราซื้อโดนัทมาใช่ป่ะที่เราถ่ายให้ดูแต่เรายังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวไปดูรสชาติกันอีกทีหนึง
ใช่ โอเค
กลับถึงห้องแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวโดนัทที่เราซื้อกันมาเมื่อกี้จากร้านที่ชื่อว่า
I am donut
มีโดนัทหรือเปล่ามี question mark ด้วยนะ ครับ
I'm donut เป็นร้านดังเหมือนกันนะก็คือ
เรา ไปช้อปปิ้งที่อื่นมาเขาก็บอกว่าอุ้ยโดนัทร้านนี้หรอเป็นร้านเจ้าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เป็นร้านดังก็เลยลองมาชิมดูเราซื้อมาทั้งหมด
สี่รส
สี่รสคว่ำหมดแล้วก็คือ take away มาอันแรก
รสแรกเลย
มันคือต้นตัว French อ่ะก็คือว่าตอนแรกไม่ได้กะสั่งอ่ะแต่ว่าเห็นคุณป้าข้างหน้าเขาเขาสั่งชิ้นนี้หลายอันมากก็เลยว่าอ่ะ
น่าจะอร่อยหรือเปล่า
ลองน่าจะอร่อยอ่ะชิมเลยอ่ะเธอชิม
มันต่างกับ Original Glaze ยังไงวะอารมณ์คล้ายๆ Original ของนี่เลยอ่ะ Krispy Kreme อันเนี้ย
แต่ว่าแป้งมันจะมีความเหนียวหนุบมากกว่าเหนียวมันกว่า
ลองอันอื่นต่อนะรสต่อมารส
ช็อกโกแลต
ช็อกโก
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
หน้าตาดูดีมากเลยอะทุกคนชิมกัน
อืม แต่ว่า
อืมหน้ามันกรอบมากเลยอ่ะมีเสียงกรอบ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 แล้วก็กรอบกรอบ
เหรอ อืมเป็นโดนัท ที่มันมีช็อกโกแลตทั่วไปแล้วกัน
ความเห็นส่วนตัวพวกเรานะทุกคน
ไม่แต่ว่าการชิมอะไรแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็เป็นรสนิยมอ่ะอันต่อไปชื่อว่าพิทาชิโอ อร่อยมันเป็นโดนัทไส้ครีมพิทาชิโอส่วนตัวให้อร่อยเลยอ่ะสุดท้ายไส้ครีมชิมเลยไหม
คัสตาร์ด
เป็นสไตล์เดียวกันแต่ว่าเป็นแป้งคัสตาร์ด
ขอชิมด้วยมันกินได้เนาะ
เหมือนชูครีม
อืม
อืมอ่ะอันไหนอร่อยสุด
ฉันให้อันที่เป็นชูครีมอันที่เป็นคัสตาร์ดแล้วกัน
รอบพิทาชิโอแป้งมีความเหนียวหนุบละกันไม่เหมือนโดนัททั่วไปเอาเป็นว่าถ้าใครแบบลองผ่านแล้วคิวไม่ยาวมากลองกินดูแล้วก็เราก็บอกเราหน่อยว่าอร่อยคิดเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
งั้นเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเต็มปากเลยพรุ่งนี้เราจะไปกินอะไรกันต่ออีกวันหนึ่งนะครับ
ไป
เอตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า
rokkasen คนไทยกินเยอะ
คนไทยน่าจะรู้จักกันเยอะอยู่แล้วอ่ะ
อยู่แถวชินจูกุอันเอาเอาแคนอีบุฟเฟ่ก็คือมีเนื้อมีชาบูแล้วก็มีแบบบุฟเฟ่ไม่บุฟเฟ่เครื่องดื่มหมายถึงแอลกอฮอล์ใดๆเราเคยกินแล้วรอบหนึ่งรอบที่แล้วแต่ว่าประทับใจมากโอเค
อันนี้เราก็ได้ starter set มาแล้วเนาะก็ได้เป็นเนื้อให้หนึ่งแล้วเนาะ
เป็นเนื้อชาบู
ชาบู สวยมาก
โอเคเห็นลายเนื้อแล้วใช่ไหมทุกคน กินพร้อมกันนะพร้อม
โอ้ ซากุ
เอออร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยใช่ไหม
อันละหนึ่งแบบไม่เสียใจ เธอดูกุ้งที่แกะเนื้อมาแล้วดูตัวใหญ่
โอ้ยจริงกุ้งตัวใหญ่มากกุ้ง
สองตัว
ก็ถือว่าเป็นการปิดทริปโตเกียวของเราได้ค่อนข้างดี
อ๋อกุ้งเด้งมาก
อืมกุ้งดีมากกุ้งดีมาก
อยากได้จิ้มซีฟู้ดเลยดีมาก
คือจริง แล้วก็ในส่วนของปิ้งย่างนั้น
ดูสิดูสิดูลายเนี่ย เนื้อชิ้นแรกจิ้มเกลือพริกไทย
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอเราไปฉันชิมลิ้น อืมลิ้นก็ดีกรุบกรุบอืมลิ้นดีมาก
พี่จากกี้อันเนี้ยคือคืออะไรไอ้ number one นะ number one อร่อยอร่อยชิบหาย
นะ
ฟินเลยทานได้เลย
จริงชอบปูดีมาก
เนื้อมันดีมากเลยอ่ะแนะนำนะครับถ้าใครไม่เคยลองควรลอง
เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับโคน
ไหนเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ถือว่ากินน้อยมากแหละ
เรากินเนื้อชาบูไปทั้งหมดประมาณแปดถาดที่เป็นปิ้งย่างประมาณเจ็ดอันนี้คือรวมกันสองคนนะ
จะได้กินเยอะกว่านี้ก็คือจะอ้วกละ
ฟินไหม ดีเนาะ
พุ่งเลยอ่ะถ้าใครสงสัยแบบจองยังไงหรืออะไรเงี้ยทักมาสอบถามในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวจะถ้าตอบไปจะตอบให้อะไรเงี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับเราไว้เจอกันใหม่ในทริปถัดไปนะบ๊ายบาย